สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ War Robots วันนี้ก็ ผมจะนำคุณนะครับนี่ครับ เชราฟนะครับ ซึ่งช่วงนี้นำกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจนะครับ เป็นหุ่น ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่ามัน รูปร่างมันเหมือนกันดั้มนะครับ เป็นหุ่นลูกรักอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ มีโอกาสได้ลองเอา Aether นะครับ Aether ร่างทองตัวนี้คือว่า มันแบบดีไซน์สวยมากครับเหมือนเชราฟเลย แต่ว่ามันเลเวลสามนะครับก็ ลองดูนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่นำหุ่นตัวนี้ลองมาเล่นดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ หุ่นก็ติดปืนแบบมั่วๆนะครับเท่าที่มีนะครับแล้วก็เป็นโมดูลธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นถูกใจก็อาจจะอัพ ตัวหุ่นด้วยนะครับลองดูก่อน ต้นเกมเมื่อช่วงนี้นะครับจะเอาหุ่นลิงนะครับ ลงไปวิ่งเก็บเสานะครับเพราะว่า ก็กำลังดัน นักบินอยู่เลยนะครับ เอาแอสซิสอย่างรวดเร็วครับ บางทีมันก็ง่าย จนเกินไปครับแบบว่าเร็วมาก กำลังเริ่มเข้ามือนะครับหุ่นลิงตอนนี้ก็ เล่นทุกตาเลยนะครับ ใช้ปืนไฟฟ้าน้ำแข็งนะครับระยะหกร้อย ปืนฮิวนะครับ โอ้ ได้คิวไป เริ่มมีพลังครับพลังออร่า วิบวับวิบวับรอบตัว อย่างครับฝั่งแดงก็มีความพยายามที่จะ ยึดเสาคืนนะครับ ปืนฮิลนะครับก็ได้รับการบัฟมานะครับ ผมชอบมากเลยเพราะว่ามัน ระยะหกร้อยแล้วก็ มันล็อกเป้าไวนะครับชอบตรงนี้แต่มันก็ต้องรีโหลดรอนิดนึงครับ อ่าเรียบร้อย เสาฝั่งโน้นไม่ได้ไปนะครับ ก็ เหมือนเพื่อนๆในทีมจะทำหน้าที่ได้ดีนะครับเกมนี้ สองนาทีแรกก็ยึดสี่เสาแล้ว บางตามันก็ เหมือนเล่นง่ายๆนะครับ แสดงว่าจะมีเพื่อนในทีมใครสักคนที่ ช่วยแบกเราอยู่ เอา double kill สุดยอด ฟอร์มนี้เนี่ยจะต้องดันขึ้น เอ็ม เค สอง ครับมา ตอนนี้ก็ ยังอยู่แค่เลเวลเก้าครับ เอ็ม เค หนึ่ง ก็ยังไงก็ดัน ปืนไว้สูงๆครับ หุ่นเนี่ยผมแค่เลเวลเก้าครับ ถ้าจะไม่มั่นใจก็อยู่แค่ เอ็ม เค หนึ่ง ครับ นอกจากว่าตัวไหนที่ชอบจริงก็จะดันขึ้นสูง อ๋อตอนนี้ก็เป็นการ battle ครับ ระหว่างหุ่นลิงนะครับการแย่งเสาฝั่งขวานะครับ มา เอาละ Redeemer นะครับ ก็เป็นปืนระยะ น่าจะสามร้อย แรงอยู่นะครับ ในการ buff มานะครับ แต่ว่ามันเป็นปืนที่แนวตรงอะ ถือว่ามันต้องแม่นครับ ถ้าเล็งไม่โดนก็ฟาว โอ้โห เลือดยุบทั้งคู่ เฮ้ย เพื่อนช่วยเว้ย ไอ้ท่านมา จัดไป เอาตามกันแม่ โอ้ เพื่อนมาช่วยกัน ได้เวลาครับ Aether ร่างทอง เป็นไง การเดินสมจริงมากนะครับ นี่หุ่นยนต์ตรงนี้ บินปุ๊บ ไททันสเลเยอร์ โอ้ บินปุ๊บได้เลยทันที อ๋อ skill นะครับ skill ได้สามครั้งนะครับ เพิ่มความเร็ว ในการเคลื่อนตัวแล้วก็ รู้สึกจะฮิวเลือดได้แล้วนะ เดิน ผมว่ามันเดินสมจริงนะ มันเหมือนหุ่น หุ่นจริงอะ ซึ่งบางตัวแบบ โคตรไวเลย อันนั้นมันก็ ไม่สมจริงเท่าไหร่ อืม แม่เท่จริง เหมือนกันดั้มชอบ ปึ๊บแม่สวยได้สวยได้ แม่ ชนะอย่างรวดเร็วนะครับเกมแรกนี่ก็ เป็นเกมแรกนะครับสำหรับ Aether เลเวล สาม นะครับที่เอามาลงเล่นในวันนี้ อืม เดี๋ยวลองอีกสักตานะครับวันนี้ก็มันเหมือนเกมมันอัปเดตก็เลย เล่นแล้วมันแบบค้างที่หน้าจอบางทีนะครับเวลาเล่นจบ ก็เลย นำมาแค่สองเกมนะครับมันๆวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปชมอีกสักเกมนะครับ Aether พ่อเชลับ ด่านแคนยอนนะครับ ด่านแคนยอนนี่ก็ต้องระวัง ปืนระยะไกลนะครับพวกริปเปอร์นะครับ เดี๋ยวเอาสกายลอสลงก่อนละกันจุดเสา เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อทีมนี้มีความได้เปรียบในการ เล่นนะครับได้ง่ายขึ้นนะ เอาเรียบร้อยอย่างเงี้ย ป้าบป้าบ เรียบร้อยชิวเลย ด้วนมาด้วน มาด้วนฝั่งแดง แม่ โอ้เพื่อน ผมมีเพื่อนช่วยแบกอยู่แล้วครับเกมนี้ แป๊บเดียวนี่นำไปเลยนำริ้วเลยสาว วันนี้ว่างๆนะครับเลยเล่นยาวๆเลยนะครับ ก็สำหรับ เอ่อ เพื่อนๆในทีมนะครับถ้าเกิดว่าได้รับชม คลิปนะครับก็คือว่า ผมก็จะออนไลน์นะครับช่วง หัวค่ำไปแล้วนะครับ แต่ว่าเล่น มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่สถานการณ์นะถ้าว่างก็เล่นนานๆถ้าไม่ค่อยว่างก็เล่นแป๊บๆสองสามเกม แต่เล่นทุกวันนะครับ ในการ เก็บทรัพยากรแล้วก็ ช่วงนี้ก็ทอเรียมนะครับต้องเก็บเพื่อที่จะไปอัพแคนด้วยนะครับ แม่ เพิ่งเริ่มเกมไปไม่นานนะครับตอนนี้ฝั่งแดงก็โอ้โหจะหมดแล้ว ท่านไม่ลงเลย เฮ้ย โอ้โหง่ายเกินไป เอาวะ เวลาจะหมดแล้ว ขอสักหน่อย เดินช้าอย่างนี้นะครับผมว่า Aether เนี่ยมันจะต้องเป็น สาย support นะครับ ระยะไกลอย่างน้อยก็หกร้อยเมตรขึ้นไปครับ เพราะว่าถ้าปะทะใกล้ๆคงไม่รอดนะครับ สมมุติว่า ถ้ามีหุ่นลุกบินมาเนี่ยคงจะไม่รอดแน่นอน น่าจะเป็นหุ่นแนว support อยู่ข้างหลังเพื่อนมากกว่าแม่ จบเกมแล้ว ครับก็มันๆนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ